ใบที่มีสีเหลืองเพราะอยู่ในที่มืด นำน้องออกมาหาแสงเมื่อไหร่ก็จะเป็นสีเขียว การเพาะต้นอ่อนในที่มืดช่วยให้ต้นอ่อนเจริญเติบโตได้ดีในช่วงแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เมล็ดกำลังงอกและสร้างรากอ่อนๆ
โดย
เพราะแสงแดดอาจจะเป็นตัวขัดขวางกระบวนการการงอกและทำให้ต้นอ่อนยืดหรืออ่อนแอได้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเพาะต้นอ่อนในที่มืด
จึง
และการอยู่ในที่มืดช่วงแรกจะช่วยป้องกันไม่ให้ต้นอ่อนยืดตัวมากเกินไปทำให้ต้นอ่อนแข็งแรง และมีลำต้นที่อวบอ้วน การเพาะในที่มืดช่วยลดความเสี่ยงที่เมล็ดจะแห้งหรือถูกทำลายจากสัตว์ก่อนที่จะงอกได้คำแนะนำของทางร้านที่มีให้สามารถทำตามได้เลย
ในใบ สาม
อยู่ในที่มืด 3 วัน วันที่ 4 ค่อยออกรับแสง นับถึงวันที่ 7 ก็สามารถนำไปตัดกินได้อย่าลืมว่าต้องมีการระบายอากาศที่ดีเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราควรให้น้ำขังแฉะเพราะจะทำให้เมล็ดเน่าและเกิดเชื้อราได้ง่าย
อย่า ไม่